อยากลองสั่งสินค้าจีน เริ่มสั่งกันได้เลยกับ vCanBuy ตัวช่วยในการสั่งสินค้าจีน สินค้าหลากหลายส่งตรงจากโรงงาน ถูกเหมือนบินไปช้อปเอง จะช็อปเพิ่มหรือเติมของก็ได้หมด สะดวกสั่งง่ายทั้งในเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน เพียงเลือกสินค้าจากเว็บไซต์จีน นำลิงก์สินค้ามาวางสั่งซื้อที่เว็บไซต์ vCanBuy จากนั้นกดสั่งซื้อ ก็รอรับสินค้าที่หน้าบ้านได้เลย สต็อกของทันขายช็อปสินค้าทันใช้ ต้องสั่งสินค้าจีนที่ vCanBuy เท่านั้น
อันนี้นะคะ สต็อกให้แล้วนะคะ